ราศีธนูทุกท่านเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของเรานั่นก็คือ รายการของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุย กันในเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีธนูภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดาวต่างๆได้มีการโคจร โยกย้ายเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ดาวต่างๆนั้นอาทิเช่นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์นั้นก็จะมีการโคจร เรียกว่าเข้าสู่ในราศีต่างๆจึงทำให้ดวงชะตาของ ชาวราศีธนูนั้นเกิดมีการปั่นป่วนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้นับตั้งแต่ในวันที่ 17 ซึ่งมีดาวพระอาทิตย์นั้น จะเข้าสู่ในเรือนเกษตราธิบดีจึงส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีธนู มีความสำเร็จต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการลงทุนต่างๆ การเงินความรักโชคลาภในช่วงนี้ชาวราศีธนู จะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่มีการเคลื่อนย้ายในช่วงของวันที่ 17 จึงส่งผลและมีอานุภาพอันกว้างไกลไปถึงดวงชะตาของชาวราศีธนูจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความสำเร็จขึ้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด ในท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงนี้จะคิดการลงทุนหรือว่าจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาในช่วงนี้ให้ท่าน ได้รีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบกับความสำเร็จและจะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองอีกต่างหากเหมาะกับการค้าขายและเหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้ถ้าหากว่าชาวราศีธนูจะคิดที่จะทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลย การงานการเงินก็ถือว่าจะคล่องตัวกว่าเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วที่ผ่านมานั้นรู้สึกว่าดวงชะตาของ ชาวราศีธนูนั้นได้พบกับความผิดหวังต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคบคนหรืออาจจะไปเจรจาอะไรในช่วงก่อนนั้นชาวราศีธนูจะได้พบกับความล้มเหลวอยู่ตลอดเวลาการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นชาวราศีธนูก็ไม่มีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวของท่านจึงทำให้ดวงชะตาของท่าน ในช่วงนั้นก็ร้อนๆหนาวๆ เรียกว่าไม่บริสุทธิ์จะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้นถือว่า ชาวราศีธนูจะพบกับความผิดหวังรวมถึงในเรื่องของ การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนู ก็มีบ้างไม่มีบ้างในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงของเดือนกันยายนนี้ซึ่งมีดาวต่างๆได้โคจรโยกย้ายกันในช่วงนี้จึงส่งผลให้ชาวราศีธนูจะประสบกับความสำเร็จต่างๆนานา เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูก่อนว่าเป็นอย่างไร ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในราศีกันในช่วงนี้ จึงประสบกับความสำเร็จต่างๆนานาชาวราศีธนูท่านจะมีโชคมีลาภ อีกต่างหากในเรื่องของการงานท่านจะได้ทำงานที่ดีมีชื่อเสียงและมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหาก ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอีกต่างหาก จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนและมีการช่วยเหลือท่าน ท่านเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองท่านก็สามารถ พูดหรือว่าเจรจากันได้ในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองชาวราศีธนูในช่วงนี้จะไม่มีปัญหาอะไรท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงของวันที่17ที่มีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ในราศีกันทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นดีไม่มีอะไร แต่พอมาถึงในช่วงของวันที่19เดือนกันยายนจะมีดาวพระพุธอีกเช่นเดียวกันจะมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่ง ดาวพระพุธนั้นก็จะอยู่ในเรือนราชาโชคซึ่งจะหมุนเวียนไปอยู่ในราศีกันอีกเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูได้มีความ ต้องระหวาดระแวงอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานส่วนรวมอันนี้ให้ท่านระวังเพราะว่าในช่วงนี้อาจจะมีสิ่งที่ ต้องระวังเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูการทำงานนั่นถ้าหากว่าท่าน ทำงานกันส่วนรวมเยอะๆหลายคนอันนี้ท่านระวัง อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นหรือว่ามีการเข้าใจผิดกันในเรื่องของการงานอาจจะทำให้งานของท่านนั้นได้ล่าช้าหรือว่าไม่มีความสำเร็จก็เป็นไปได้ การที่ทำงานกันหลายคนนั้นเราจะต้องใจเย็นๆอีกต่างหาก บางทีบางครั้งอาจจะได้ ทำงานร่วมกันอาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่ามีการพูดจา ที่เรียกว่าไม่ค่อยเข้าหูหรือว่าไม่ค่อยมาพาทีในช่วงนี้จึงทำให้ตัวเราต้องมีความหงุดหงิดอยู่ในเรื่องของการงานที่ทำรวมกันแต่ถ้าหากว่าเราทำงาน โดยเฉพาะของเราเป็นงานส่วนตัวอันนี้ก็ถือว่าจะราบรื่นดีจะมีงานเข้ามาหาท่านท่านจะมีผู้ช่วยอีกต่างหาก ในช่วงนี้ถ้าหากว่างานมากท่านก็จะมีลูกน้องคอยประคับประคองช่วยเหลือกันไปงานที่หนักก็กลายมาเป็นเบา งานที่เรียกว่าหนักก็จะกลายมาเป็นเบาให้ท่านได้ทำในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะมีความสำเร็จอยู่อย่างสูงท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ไม่ไกลสุดเอื้อมท่านจะหยิบจับยังไงก็ได้ ในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่ตลอด ในเรื่องของการเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางเพราะว่างานดีเงินก็ต้องดีในช่วงนี้ ชาวราศีธนูท่านจะเป็นคนที่มีโอกาสดีจะทำอะไรจะใช้สอยอะไรในช่วงนี้เงินทองก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการที่เรียกว่าท่านจะมีรายจ่ายก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ในช่วงของกลางเดือนกันยายนนี้ท่านอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดาของชาวราศีธนูท่านมีรายรับท่านก็มีรายจ่ายเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวอยู่ในช่วงนี้ แต่ต่อมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงของวันที่ 21 จะมีดาวพระศุกร์ที่จะโคจร อยู่ในเรือนเกษตราธิบดีอีกเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะส่งผลให้ ชาวราศีธนูพบกับความสำเร็จอีกหลายอย่างในเรื่องของการครองเรือนหรือว่าในชีวิตการครองเรือนของท่านก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินก็รู้สึกว่าไม่ฝืดเคืองไม่ติดขัดอะไร จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีธนูบางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องทำงานต่างถิ่นต่างแดนบางทีบางครั้งท่านอาจจะต้อง ออกจากบ้านตอนเช้ากลับมาก็ตอนเย็นบางทีบางครั้งก็ต้องไปพักแรมหรือว่าไปนอนค้างอ้างแรมที่อื่นก็เป็นไปได้ก็เพราะในเรื่องของการงานที่ท่านจะต้องทำในช่วงนี้ งานบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจรจาหรือว่าการทำสัญญาต่างๆนานาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาจะนำพาดวงของท่านนั้นไปอยู่ในจุดไหน การทำงานเกี่ยวกับเซ็นสัญญาหรือว่ามีการ ตบปากรับคำกันในช่วงนี้ก็ถือว่ายังมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีความสำเร็จและจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากก็ถือว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะประสบกับสิ่งดีๆรวมถึงจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านได้งานที่ดีท่านก็มีโชคมีลาภอีกเหมือนเคยท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จอันนี้ก็คือโชคลาภอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินของท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็รู้สึกว่ามีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีอะไรเข้ามาเหนี่ยวรั้งได้การทำมาหากินจะมีความสดใสอยู่เสมอในช่วงนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ใน เดือน นี้ว่าเป็นอย่างไรนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของวันที่ 21 ที่ดาวพระศุกร์โคจรอยู่นั้นจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างการลงทุนก็มีความสำเร็จการที่ท่านจะทำอะไรประกอบกิจการอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยสนับสนุนถึงงานจะเหนื่อยบ้างถึงงานจะหนักบ้างท่านก็ฝ่าฟันไปได้ด้วยมันที่เรียกว่าไม่มีอุปสรรคอะไรการเงินการทองก็หลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่างต่อเนื่องในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันอันนี้ก็มีอยู่บ้างก็ให้ท่านระวังกันของเล็กๆน้อยๆอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้การเจ็บไข้ไข้ป่วยอีกเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะมีเกิดขึ้นบ้างในช่วงของต้นเดือนหรือในช่วงของปลายเดือนตุลานั้นอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าจะมีการปวดหัวตัวร้อนอันนี้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในช่วงของปลายเดือนกันยาติดต่อกับเดือนตุลาอันนี้จะมีผลที่เรียกว่าให้ท่านระวังกันเขาไว้ให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมานี้นั้นอาจจะเกิดขึ้นได้บางทีบางครั้งก็ไม่เกิดขึ้นกับเราถ้าหากว่าเรามีความระมัดระวังหรือว่าไม่มีความประมาทมันก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าหากเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลายมาเป็นเบา การที่เรารู้ล่วงหน้าหรือว่าเรารู้ว่าดวงชะตาของเราเป็นอย่างไรเราก็คอยระมัดระวังหรือคอยป้องกันได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูจะทำบุญทำทานในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงของเข้าพรรษาอยู่ท่านจะทำบุญอะไรก็ดีในช่วงนี้จะเป็นที่เสริมดวงชะตาของท่านจะทำให้บุญและวาสนาดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดท่านจะหยิบจับอะไรต่อไปนี้ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้ความรักความใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีธนู รู้สึกว่าความรักของท่านจะโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือท่านเพิ่งเจอกันเป็นแฟนอาจจะอยู่ด้วยกันต่อไปก็จะได้ครองเรือนกันก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีก็กดติดตามถ้าเห็นว่ายังไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปก่อนก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงมีความสุขกันทุกคนก็ขอให้ มีความสุขกันทุกคนและก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงประสบกับความสุขความเจริญเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี